สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ เซียนโต้งสายป่าพาเพลินมื้อนี้ก็ ออกหมายคือเก่าครับผม ช่วงบ่ายคือเก่าแล้วครับ นี่ก็บ่าย 2 ครึ่งแล้วนะครับ มื้อนี้มากับพ่อสิงห์ครับผมเซียนใหญ่ทางเซกานะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นพ้อนกเด็ดว่าซั่นมันโทรหาก็เลยว่าจะพากันมาตามนะครับ มื้อนี้ก็ มาหมาย <coughs> บ้านโคกบริการนะครับตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับผม เพิ่นว่าเข้าสู่นกพ่อสิงห์มันบ่เหยียบว่าซั่นเสียงนกกับเสียงกลางๆเก่งขนาดว่าซั่นนกตัวนี้ แล้วมื้อนี้ก็ เลยมากับพ่อสิงห์นี่แหละให้เพิ่นพาไปเพิ่นก็นะครับ พ่อสิงห์ออกนานะครับหนุนซาเล้งตะแคงตะแคงไปแล้ว เอาเบิ่งนะครับว่าสิเป็นยังไงนะครับเอาฮอดไม้นะครับกับ พ่อสิงห์นะครับ
เอาสวัสดีสวัสดี
นี่ครับไม้ก็ได้ เพิ่นว่าพ่อนกเก่งอยู่ซื่อนี่ว่าซั่น
เออต้องพูดกันหลาย สิไปเบิ่งนี่สิ
บ่คันนั่น มันมีควายเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งซื่อนี่แล้วคันมันบ่คือไหนค่อยโทรหากันเดี๋ยวผม
เออแล้วง่ายขึ้นมา
เดี๋ยวผมยับไปหาพ่อ เนี่ยครับ
ไปใช่มื้อนี้
อยู่ตีนบ้านครับอยู่ตีนบ้าน ใส่
อยู่สวน
พ่อเทนมาบ่ โอเคครับ
นกเข้าที่
รุ่นกันครับผม เอาตอนนี้เขาร่วมแล้วนะครับ ลมแห้งครับบางช่วงมาใส่ใหม่ๆ ตอนนี้ก็สิ5 โมงแลงแล้ว4 โมงกว่านะครับ ง่ายอยู่สองต้น มันแต่แรกมาใหม่ๆมันมีควายครับอยู่ต้นนี้ จะมาลามควายไว้ เลยไปใส่ตีนดวน ลมแห้งครับนกตัวบ่อยากขันครับ บัดนี้ เลยใหญ่มาใส่ต้นหว้านี่ครับ ก็จะเอาควายนี้แล้ว ตอนนี้เขาห้อมแล้วนะครับ เจ้าสุนทรนะกำลังเรียกใส่กันอยู่ครับคู่ใส่กันสาวนึงแล้ว แต่ว่า ต้นใหญ่นะครับอุ้มพร้อม แล้วก็นกป่าบัวเต้นพร้อมครับตอนนี้ แล้วเบิ่งครับจะเป็นจังไดครับลุ้นไปนำกัน นะครับ บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงบ่โอ้ลมแห้งครับก็ว่ามันนกสิตกต้นไม้ บางช่วงนั้น บ่าย 3บ่าย 4 โมงหั่น นกตัวก็คันๆหยุดๆ แต่ว่ามาบัดนี้ ขันแล้วครับลมคอยแล้วครับแดดออกพร้อมครับ มีแดดแล้วนะครับ อากาศฟ้าเปิดแล้วนะครับ นกเสียงกลางนะครับตัวไม้แหละครับนี่ตัวนี้ เฮ็ดดีมีความมีคารมคือถ้าพ่อสิงห์ว่าอยู่ ครับพ่อสิงห์กับอยู่พูนอยู่ฝากกันไปพุ่นครับพุ่นอยู่ พุ่นอยู่ซื้อมีมขาวๆพุ่นละพุ่นละ พุ่นละพ่อสิงห์อยู่ประมาณพุ่นละ นะครับ เอาครับสุนทรนะครับแต่เก่าเขาสุนทรละออกยากนะครับแต่เก่านะ คันได้คู่สู่คันได้เทียง แต่ว่านี่ มันคือโบเต็นบุนี่ สุนทรกำลังดึงเอานะครับ สุนทรคู่อีกแล้ว โอเค ลุ้นไปครับ ผลสรุปนะครับ ค่ำแล้วครับ 5 โมง 16 นาทีแล้ว แห้วนะครับมื้อนี้ครับ มากับสุนทรนะครับ แห้วครับผม ลมก็ลมอุบาทว์อุบายครับ เข้าฮ่วมกะ เข้าร่วมต้นกะบ่สู้นะครับ กะเข้ามาคูอยู่ แต่ว่าบ่สู้ อากาศมันบ่ค่อยดีปานใดครับมื้อนี้นะครับ ใส่อยู่ต้นดู่ ไอ้ต้นหว้านะครับ ตีนบ้านครับ นี่บ้านคนนี่ก็ได้ บ้านคนนะครับ ใส่เลาะตีนบ้าน แต่ตีนบ้านก็บ่มีปัญหาดอกครับ นกต่อก็คันๆ หยุดๆ อยู่ แต่ว่ามันหักลม ตอนแลงมาเช้าลมก็ขันดีอยู่นะครับ นกเข้าร่วมประมาณ 4 โมง 4 โมง 50 นกเข้าร่วมบ่ถึง 5 นาทีดอก ประมาณ 5 นาที คูใส่กันคราวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลม แล้วก็บินออกครับ บินออกลงไปกินเหยื่อนะครับ นกป่าก็ได้ แล้วก็เขามาจับต้นเทียม ผมเบิ่งแล้วมันบ่คือนะครับ เห็นโตเห็นตนเท่านั้นละ เห็นพอฮู้แนวทางนั่นแหละครับ เดี๋ยวสิเอาบักพยับมานำเอาครับ มื้อนี้สุนทรก็บ่ค่อยท็อปฟอร์มปานใดนะครับ จักว่าเพิ่นเป็นจั่งใดของเพิ่นดอก เป็นห้วนๆ ห้นๆ อยู่นะครับ เอ้า แห้วครับ สรุปก็ได้ จั่งใดก็พ่อสิงห์ก็กลับก่อนแล้วนะครับ พ่อสิงห์มานำกัน พ่อสิงห์ไปใส่อยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ พ่อสิงห์ก็ว่านกก็หลายอยู่ แต่ว่าหากบ่หัวซานกต่อซั่นลาวว่า มีตัวเก่งๆ เฮ็ดดีๆ ซั่น จะค่อยมาตามใหม่ครับ หมายนี่นะครับ เอา ก็สิได้พาเพิ่นกลับละบาดนี้ หอบแห้วเมือก่อนครับมื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามาแล้วก็มาพูดคุยนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับผม หรือมากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันเด้อ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ เอา มื้อนี้ก็เซียนโต้งก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม